ข้อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในอันมาในอรรถกถาอัฏฐสาลินีและสัมมาทิฏฐิสูตรว่าบรรดาวิรัติทั้งสามนั้น วิรัติซึ่งเกิดขึ้นแก่ชนทั้งหลายผู้ไม่ได้สมาทานสิกขาบทวงเล็บเป็นแต่พิจารณาถึงฐานะทั้งหลายของตนมีชาติวัยและพาหุสัจจะเป็นต้นแล้วไม่ก้าวล่วงวัตถุที่มาถึงเข้าด้วยคิดว่าการทำเช่นนี้ไม่สมควรแก่เราดังนี้บัณฑิตพึงทราบว่าสัมปัตตวิรัติดุจวิรัติที่เกิดขึ้นแก่อุบาสกชื่อจักกนะในเกาะสีหนฉะนั้นได้ยินว่าในการที่จักกนะอุบาสกนั้นยังเป็นทารกนั่นแลโรคเกิดขึ้นแก่มารดาและหมอบอกว่าการที่ได้เนื้อกระต่ายวงเล็บมาปรุงยาจึงจะควรลำดับนั้นพี่ชายของเขาให้นายจักกนะไปด้วยสั่งว่าพ่อเจ้าจงไปนาหามาเถิดเขาไปที่นานั้นแล้วครั้งนั้นกระต่ายตัวหนึ่งมาเพื่อกินข้าวกล้าอ่อนพบนายจักขณะเข้าจึงวิ่งไปโดยเร็วถูกเถาวัลย์พันแล้วได้ร้องเสียงดังกิริกิรินายจักขณะได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ไปจับเอาด้วยตั้งใจว่าจักทำยาให้มารดาวงเล็บแต่คิดว่าข้อที่เราพึงปลงสัตว์อื่นจากชีวิตเพราะเหตุชีวิตของมารดาหาควรแก่เราไม่แล้วพูดว่าเจ้าจงไปกินหญ้าและน้ำกับพวกกระต่ายในป่าเถิดดังนี้แล้วปล่อยไปเขาวงเล็บกลับไปเรือนถูกพี่ชายถามก็บอกความเป็นไปนั้นถูกพี่ชายนั้นต่อว่าจึงไปสู่ที่ใกล้มารดาแล้วได้ยืนกล่าวคำสัตย์เป็นต้นว่าตั้งแต่การที่ข้าพเจ้าเกิดมาโดยชาติยังไม่รู้สึกว่าแกล้งปลงสัตว์จากชีวิตเลยทันทีนั้นเองมารดาของเขาได้เป็นผู้หายจากโรคแล้วฎีกาสัมมาทิฏฐิสูตรว่าเนื้อกระต่ายที่ยังเป็นๆชื่อว่าเนื้อกระต่ายสดเพราะเป็นเนื้อที่เจือด้วยเลือดจักกนะอุบาสกนั้นปล่อยกระต่ายไปเพราะทำให้เสมอกันในสัตว์ทุกจำพวกเขากล่าวคำสัตย์ว่าเพราะกล่าวคำสัตย์นี่ขอโรคแห่งมารดาเราจงสงบเถิด